ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันอีกครั้งนะครับผมในวันนี้ก็ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมซึ่งในวันนี้ก็ จะเป็นอีเวนต์ของตัวละครนะครับซึ่งตัวละครในวันนี้ก็จะเป็นน้อง สวีทมีเมียนนะครับผม ซึ่งก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างโหดมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องสกิลกันก่อนนะครับผม สกิลแรกของน้องนะครับในทุกโอกาสของการทอยเต๋านะครับโอกาส 85% จะสร้างแก่นเวลาบนพื้นที่ของตัวเองนะครับไม่สนว่าจะเป็น แลนด์มาร์คหรือว่าเป็น พื้นที่1หลัง2หลังคือได้หมดเลยนะครับได้ทุกพื้นที่แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของแก่นเวลาของตัวเองเนี่ยครับ จะแสดงเอฟเฟกต์นะครับเป็นพรแห่งเวลานะครับก็คือเมื่อ ตกปุ๊บก็จะแสดงพรแห่งเวลานะครับนั่นคือเพิ่มระยะ ทอยเต๋านะครับ ย้ายหน้าหลังนะครับ 80% แล้วก็โอกาส 100% นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับผมแล้วก็ สกิลที่2ของสกิลแรกนะครับเมื่อทอยเต๋าโอกาส 45% นะครับเคลื่อนย้ายทันทีภายในระยะเต๋า หมายความว่าเวลาเราทอยเต๋าเนี่ยครับ มันจะเลือกไปยังพื้นที่ที่ทอยได้นะครับผม ส่วนสกิลที่2นะครับ ใน turn ของ ตัวเองนะครับเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองโอกาส 65% แสดงเอฟเฟกต์คุกแห่งเวลาซึ่งคุกแห่งเวลาตรงนี้นะครับก็คือจะทำการ ขังฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็ยกเลิกเต๋าด้วย แล้วก็ป้องกันการแสดงผลสกิลของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับแล้วก็เวลาฝ่ายตรงข้ามทอยเต๋า จะเกรดของลูกเต๋าครับจะเร็วขึ้น3เท่านะครับผมตรงนี้เลย แล้วก็จะแสดงผลกับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวด้วยนั่นหมายความว่าเวลาเราไปเล่นกับ ด่าน3คน4คนก็จะแสดงทั้งหมดภายในแถวนะครับ แล้วก็ อีกสกิลนะครับใน turn ของตัวเองเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับโอกาส 80% รับการ์ดดวงด้วยนะครับผมการ์ดดวงตรงนี้ก็คือจะสุ่ม ได้ การ์ดขโมยพื้นที่หรือตั๋วยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม แล้วก็ที่เพิ่มมานะครับจากตัวมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองนะครับจะมีโอกาส 65% ด้วยนะครับล็อกค่าผ่านทางในพื้นที่ที่ตกนะครับผมแล้วก็ สุ่มเพิ่มค่าผ่านทางพื้นที่ทั้งหมดด้วยนะครับคูณ2คูณ4คูณ8คล้ายๆกับแปลงยานอวกาศนะครับผมสกิลตรงนี้ ซึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วกับมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ ค่อนข้างเพิ่มมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นสกิลที่1สกิลที่1นะครับ 85% กับ 45% ถ้าเป็นมีเมียนที่ถูกปลุกนะครับจะเป็น 75 กับ 38 ถือว่าเพิ่มมาเยอะอยู่แล้วก็ สกิลที่2นะครับ 65% กับ 80% จากเดิมนะครับ 55% กับ 70% ถือว่า เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าถ้าสมมติว่าจะหาแล้วก็ ผมแนะนำไม่เอาเป็นสวีทมีเมียนไปเลยจะดีกว่านะครับผม ส่วนการ์ด ที่มาด้วยนะครับผมในอีเวนต์นี้ก็คือจะมีน้องเซลลี่นะครับก็ มีสกิลที่น่าสนใจก็คือสกิล ปืนหมัดสวิตนะครับผมคือทอยเต๋าแล้วก็เลือกหน้าหลังทอยนะครับแล้วก็จะผลัก พื้นที่ผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ที่ แบบพื้นที่ของเราแบบสุ่มนะครับผมตัวนี้ก็น่าสนใจแต่ด้วยความที่ ตอนนี้มันก็มีปืนหมัดสวิตเข้ามาแล้วเนาะมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับผมส่วนอีกตัวก็เป็น เพยเพยที่ถูกปลุก นะครับผม ซึ่งสกิลก็ ที่น่าสนใจก็จะเป็นสกิล กระโดดย้ายภายใน พื้นที่8ช่องหน้านะครับผมก็คือจะเรียกฝ่ายตรงข้ามมาด้วยตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับบัสนะครับไอที่เป็นรถบัสนะครับผมที่เป็นจี้ ซึ่งในการหา แต่ละตัวละครนะครับ ของสวิตมีเมียนจะใช้ S ทั้งหมด5ใบนะครับผม มีเมียนที่ถูกปลุกนะครับ4ใบ ครับผมเซียวลี่3ใบแล้วก็เพยเพยที่ถูกปลุกนะครับ2ใบ ซึ่ง S 1ใบนะครับจะได้ มาจากการหา A นะครับอย่างละ2ใบนะครับนั่นก็คือมี ผม ที่ประดับผมนะครับ2ใบ แล้วก็เสื้อสวีทมีเมียนนะครับ2ใบแล้วก็ กางเกงสวีทมีเมียนนะครับอีก2ใบถึงจะได้ S 1ใบนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะหา สวีทมีเมียนนะครับคุณต้องหาอย่างละ10ใบนะครับผม ซึ่งเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่า น่าจะ เป็นเดี๋ยวนะผมขอดูแป๊บหนึ่ง น่าจะเป็นเสื้อนะครับผมสวีทมีเมียนที่น่าจะออกยากก็คือโอกาสแค่ 2.699% นะครับ นะ ก็ใครอยากเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันก็จัดได้ครับผมในอีเวนต์นี้ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับผมมีมีเมียนอยู่แล้วแหละมีเมียนตัวธรรมดานะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า สกิลมันค่อนข้างเล่นยากนะครับสกิลน้องค่อนข้างเล่นยากมากแล้วก็ ไม่ค่อยได้จับมาเล่นเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไปจับ พวกตัวที่เป็น meta นะตอนนั้นมากกว่าพวกหนูเอื้อยนะครับผมถ้าเป็นตอนนี้ก็จะเป็นน้องดาเคที่ใช่ไหมครับผมก็ถ้าเป็นในอีเวนต์นี้ผมอาจจะไม่ได้สุ่มให้ดูนะครับเพราะว่าอยากจะเก็บเพชรเอาไว้ใน ใช้กับตัว ละครใหม่ๆที่มี skill ใหม่ๆมากกว่านะครับตัวนี้ก็อาจจะขอผ่าน โอเคส่วนกิจกรรมอื่นๆที่เข้ามานะครับผมจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเพิ่มเลยนะครับผม อันที่เพิ่มมานะครับมีอีเวนต์การใช้ไอเทมก็คือใช้เพชรนะครับ 2,000 เพชร ทุกๆ 2,000 เพชรนะครับจะได้เพชรกลับมา200นะครับ200 เพชรก็คือใช้ 2,000 ได้คืน200นั่นเองนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของกิจกรรมการเล่น นะครับก็คือเก็บ LINE เก็บ Victory นะครับเก็บ Triple Victory เก็บ Tourism นะครับจะได้แพ็กการ์ดอย่างละ1ใบสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแล้วก็เล่น3ครั้งก็ ครั้งที่3จะได้เป็นแพ็กการ์ด สวีทมีเมียนอีก1ใบเช่นกันนะครับผม แล้วก็ตัวของกิจกรรมเทศกาลไหว้พระจันทร์นะครับก็จะเปิดร้านค้าพิเศษ ตรงนี้นะครับซึ่งจะเปิดภายในวันที่20กันยานะครับก็อาจจะเป็นการ spoil อีเวนต์หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะวันนี้ก็ยังวันที่17อยู่นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มาแล้วจะเป็นกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยผมค่อนข้างงงนิดนึงว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไงก็คือตัว หมวกระเบิดซุปเปอร์หมวกระเบิดนะครับผมตรงนี้ก็เอ๊ะงงว่า ทำไมถึงอัปเดตมาเป็น bug หรือเปล่าหรืออัปเดตผิดหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหรืออาจจะเป็น spoil นะครับ ก็คือเห็นมี ในตัวของร้านค้าด้วยนะครับ อัปเดตใหม่นะครับตรงนี้ใหม่ หมวกระเบิดซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่ามีบางคนที่เขาสุ่ม ได้แล้วเหมือนกันตัวของจี้นี้นะครับผมก็เอ๊ะ มาได้ยังไงนะครับแต่ก็ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปดู skill กันคร่าวๆดีกว่าเนาะเผื่อเป็นการ spoil ในอีเวนต์หน้านะครับเพราะว่ามันมีเขียนอัปเดตไว้ด้วยว่าวันที่21กันยานะครับผมก็เป็นวันอังคารหน้านั่นเอง นะครับ ในเรื่องของ skill หมวกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่า ตัว skill นะครับของหมวกนี้ก็น่าสนใจอยู่นะ น่าสนใจอยู่เพราะว่า มันเป็น หมวกนะครับที่มีเปอร์เซ็นต์ 53% นะครับแล้วก็หลัง2 turn จะบวกอีก10ก็คือเป็น 63% ถือว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะอยู่นะ 63% ถือว่าเยอะอยู่แล้วก็ skill อีก skill ที่น่าสนใจก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark นะครับโอกาส 55% นะครับจะยิง ระเบิดตามใจฉันนะครับก็คือ buff เหมือนของ Dark เคที่นะครับผมตัวเคที่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะสุ่ม ยิงระเบิด นะครับถ้าโดน landmark จะทาสีเป็นเวลา2 turn นะครับแต่ถ้าสมมติว่าโดนอาคารทั่วไปนะครับก็จะถูกทำลาย ซึ่ง skill ก็น่าสนใจอยู่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมาแทนตัวของหมวกไทเทเนียมได้หรือเปล่าเพราะว่า โอ้ด้วยความที่จี้สมัยนี้นะครับมีทั้งปืนมาสวิตมีทั้งดูดมีทั้งโอ้โหตัวแต่ละตัวละครมันค่อนข้างจำเป็นที่ต้องใช้ตัวของ หมวกไทเทเนียม หรือไม่ก็หมวกป้องกันนะครับอย่างน้อยก็กันตายได้สักรอบ2รอบอย่างน้อยก็ได้อยู่ในเกมได้ยื้อในเกมไปอีกสักพักหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า ฝ่ายตรงข้ามใช้ skill ปุ๊บจบตายเลยใน turn แรกอะไรเงี้ยครับก็ เดี๋ยวต้องลองดูกันอีกทีเนาะตอนที่ อีเวนต์มันเข้ามาแล้วนะครับผมว่ามันมีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับผม ส่วนเรื่องของ กิจกรรมอื่นๆคิดว่าน่าจะหมดแล้วนะผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าถ้าดูจาก ตัวของอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ที่อัปเดตเข้ามา จากประกาศนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละหมดแล้วครับ ก็ ส่วนตัวผมนะถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถ้าต้องการจะหา ผมแนะนำให้หาเป็นสวีทมีเมียนไปเลยนะครับผมเพราะว่า skill มันค่อนข้างสุด skill ค่อนข้างสุด แล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเอามาแก้ทางตัวของ ดาร์เคที่ แล้วก็ตัวการ์ด meta การ์ดตัวละคร meta ในสมัยนี้ได้ด้วยนะครับผมยิ่งดาร์เคที่ผมว่าน่าจะ น่าสนใจอยู่เหมือนกันถ้าจะเล่นตัวนี้อาจจะใส่หลุมดำไปหรืออะไรเงี้ยครับหรือเป็นสปริงก็ได้นะครับผมเอาไว้ใช้ตอนที่ ขัง ตอนที่ขังนะครับผมก็ใช้ได้อยู่แล้วก็ ถ้าสมมติว่า ไม่ เพชรไม่ถึงหรือยังไงครับผมก็แนะนำเซลลี่นะผมแนะนำเซลลี่อยู่เหมือนกันถ้าสมมติไม่ถึงนะครับผมแนะนำเซลลี่อยู่ถ้าไม่ถึงตัวมีเมียนหรือสวิตมีเมียนนะครับผมแนะนำเป็นเซลลี่ เพราะว่าเซลลี่มี skill ในการผลักนะครับผมเลือกหน้าหลังแล้วก็ ทอยเต๋าแล้วก็ผลักฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยอันนี้ก็น่าสนใจ ผมว่า ถ้ามีโอกาสผมก็อาจจะลองสุ่มแหละตัวของเซลลี่ ถ้า ลองดูในครั้งหลังๆแล้วนะครับแต่ตอนนี้คือถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ผมแนะนำให้ปิด สวิตมีเมียนหรือมีเมียนที่ถูกปลุกดีกว่านะครับผมส่วนเพ่ยๆก็ มีก็ได้ไม่มีก็ได้อันนี้แล้วแต่ว่าเพชรเหลือไม่เหลือนะครับแต่ก็ทัดเชียร์ก็เหมือนเดิมครับสวิตมีเมียนหรือมีเมียน นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับไม่ได้สุ่มให้ดูเนาะเพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ค่อยได้ใช้นะครับส่วนตัวไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยขออนุญาตไม่สุ่มตรงนี้เก็บเพชรไว้ก่อนละกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็กดไลค์นะครับกด แชร์นะครับกด Subscribe กันไว้ได้นะครับผมจะได้ไม่พลาดรีวิวอีเวนต์ใหม่ๆในอนาคตต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ